คุณว่าเรื่องที่บ้าที่สุดที่คนคนหนึ่งจะทำเพื่อความรัก คืออะไรครับ หนีตามกัน ท้าดวล ลองนี่ไหม บุกเข้าไปในคอนแวนต์ปลอมเป็นแม่ชี ขโมยศพ แล้วจุดไฟเผาทิ้งทั้งหมด นี่ไม่ใช่พล็อตหนังนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงของผู้หญิงสุดแสบในประวัติศาสตร์ที่ชื่อจูลี่ ดอปินีอยากฟังต่อไหมล่ะครับ สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกเบื่อๆกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยพระราชาชื่อซ้ำๆ สงครามที่จำไม่ได้ว่าใครรบกับใคร วันนี้ลืมเรื่องน่าเบื่อพวกนั้นไปก่อนเลยครับ เพราะผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 17 ยุคที่สังคมเคร่งครัดสุดๆ ผู้หญิงต้องเป็นกุลสตรีผู้อ่อนหวาน ส่วนผู้ชายก็ต้องเป็นสุภาพบุรุษ แต่ท่ามกลางกรอบเหล่านั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชีวิตเหมือนหลุดออกมาจากหนังฮอลลีวูด เธอคือดาบ คือไฟ คือเสียงเพลง และคือตำนานที่แท้ทรู เธอคือจูลี่ ดอปินี คนเดียวกันกับที่ผมเพิ่งเกริ่นไปนั่นแหละครับ เรื่องราวของจูลี่มันเริ่มต้นแบบผิดฝาผิดตัวมาตั้งแต่แรกเลย พ่อของเธอเป็นเลขานุการของเคานต์ดามันยัก ซึ่งเป็นผู้ดูแลคอกม้าหลวงของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 พูดง่ายๆ คือโตมาในรั้วในวัง แต่ไม่ใช่ในโซนห้องนั่งเล่นหรูหรานะครับ โซนของเธอคือลานฝึก คอกม้า ที่ที่เต็มไปด้วยทหาร มหาดเหล็ก และกลิ่นเหงื่อของผู้ชาย ในขณะที่เด็กผู้หญิงในวัยเดียวกันกำลังเรียนรู้ที่จะเย็บปักถักร้อย หรือหัดเดินช้าๆให้ดูสง่างาม พ่อของจูลีกลับคิดว่า ไม่ work ลูกสาวข้าต้องเอาตัวรอดได้ เขาเลยส่งเธอไปฝึกวิชาป้องกันตัวแบบครบวงจร เรียนฟันดาบ ขี่ม้า ยิงธนู ปนไปกับเด็กผู้ชายล้วนๆเลย ลองนึกภาพเด็กหญิงจูลีตัวน้อยๆ ที่ต้องวิ่งฝ่าดงเด็กผู้ชายเพื่อฝึกดาบดูสิครับ มันหล่อหลอมให้เธอเป็นคนที่ไม่เคยกลัวใคร ไม่ยอมคน และมองว่ากฎเกณฑ์ทางเพศเป็นเรื่องไร้สาระมาตั้งแต่เด็ก เธอไม่ได้โตมาเพื่อเป็นภรรยาของใคร แต่โตมาเพื่อเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามของทุกคน พอเข้าสู่วัยรุ่น ฮอร์โมนแห่งการประจนภัยมันก็พลุ่งพล่านครับ เธอหนีออกจากบ้านไปกับอาจารย์สอนฟันดาบที่เป็นชู้รักของเธอ ใช่ครับ เริ่มเรื่องก็แรงเลย ทั้งสองคนตระเวนทั่วยุโรป หาเลี้ยงชีพด้วยวิธีที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือการเปิดการแสดงประลองดาบตามเมืองต่างๆ จูลีที่มักจะแต่งตัวเป็นผู้ชายอยู่แล้ว ก็จะขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ท้าใครก็ได้มาสู้กับเธอ แน่นอนว่าพอคนเห็นหน้าหวานๆของเธอตอนแรกก็หัวเราะเยาะ คิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่พอได้เห็นเพลงดาบที่เฉียบขาดและรวดเร็วเท่านั้นแหละ เสียงหัวเราะก็กลายเป็นเสียงฮือฮา แต่ปัญหามันยังไม่จบแค่นั้นครับ พอเธอชนะ คนดูก็เริ่มซุบซิบกันว่า เฮ้ย นี่มันผู้ชายหน้าหวานปลอมตัวมาหรือเปล่า ผู้หญิงที่ไหนจะเก่งขนาดนี้ จูลีแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีที่ตรงไปตรงมาและช็อกโลกที่สุด พอสู้เสร็จ เธอก็แค่ปลดกระดุมเสื้อแล้วก็เปิดอกให้ดูเลย เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า นี่ไง ผู้หญิงของแท้ และฉันเพิ่งเตะก้นพวกแกไป บอกเลยว่าเป็นการตลาดที่ได้ผลชะงัด คนแห่มาดูเพียบ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งชื่อเสียง ชีวิตของเธอโลดโผนมากครับ มีครั้งหนึ่งเธอไปร่วมงานเต้นร้อนของราชสำนัก แล้วก็ไปจีบสาวสวยคนหนึ่งในงาน เต้นร้อนกันหวานชื่น จนหนุ่มๆที่หมายปองสาวคนนั้นอยู่ถึงกับทนไม่ไหว เข้ามาหาเรื่อง พอออกจากงานปุ๊บขุนนางสามคนนั้นก็ตามมาท้าดวลดาบกับเธอ พร้อมกันสามคนเลยนะ ผลลัพธ์คืออะไรน่ะเหรอ จูลีจัดการทั้งสามคนจนบาดเจ็บไปตามๆกัน แล้วก็กลับเข้างานเต้นร้อนไปหาสาวคนนั้นต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่มันความห้าวระดับ 10 กะโหลกชัดๆ แต่ความสามารถของเธอไม่ได้มีแค่เชิงดาบนะครับ เธอยังมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงอีกด้วย หลังจากค้นพบว่าตัวเองมีเสียงที่ทรงพลัง เธอก็ไปเรียนร้องเพลง และในที่สุดก็ได้เป็นนักร้องโอเปร่าแห่งคณะปารีสโอเปร่าอันโด่งดัง ภายใต้ชื่อลาโมแปง ชีวิตเธอนี่มันครบรสจริงๆ กลางวันเป็นนักดาบ กลางคืนเป็นดีว่าบนเวที เอาล่ะครับ มาถึงไฮไลท์ของเรื่องที่เป็นเหมือนตำนานประจำตัวของเธอเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองมาร์กเซย์ที่นั่นจูลีได้ไปตกหลุมรักกับลูกสาวของพ่อค้าฐานะดีคนหนึ่ง ความรักของทั้งสองเบ่งบานและร้อนแรงสุดๆ แต่แน่นอนครับ พ่อแม่ฝ่ายหญิงรับไม่ได้อย่างแรง จะให้ลูกสาวหัวแก้วหัวโตไปคบกับนักร้องนักดาบหญิง ที่ใช้ชีวิตเสี่ยงตาย แถมยังแต่งตัวแมนๆได้ยังไง ทางออกของเศรษฐียุคนั้นก็คือ จับลูกสาวส่งเข้าคอนแวนต์ไปบวชชีซะ กะว่าจะตัดขาดความสัมพันธ์ให้สิ้นซาก ถ้าเป็นคนอื่นเจอแบบนี้ก็คงได้แต่ร้องไห้เสียใจใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่สำหรับจูลีดอปปินีสำหรับเธอนี่คือการประกาศสงคราม เธอไม่ได้แค่เสียใจ แต่เธอวางแผนเอาคืนแบบเหนือชั้น อย่างแรกเลยนะ เธอตามไปยังคอนเวนต์นั้น แล้วก็ใช้เสน่ห์และเรื่องเล่าของเธอ สมัครเข้าเป็นแม่ชีฝึกหัดด้วย โอ้โห ความทุ่มเทนี้ เพื่อความรักยอมบวชเลยจ้า เธอใช้เวลาอยู่ในคอนแวนต์เพื่อหาทางช่วยคนรักออกมา จนกระทั่งโอกาสทองมาถึง เมื่อมีแม่ชีชรารูปหนึ่งในคอนแวนต์เสียชีวิตลง ในคืนนั้นเอง จูลีได้แอบย่องเข้าไปในห้องเก็บศพ ขโมยร่างของแม่ชีที่หลงล่วงลับไป แล้วก็อุ้มร่างนั้นกลับไปที่ห้องนอนของแฟนสาวของเธอ เธอจัดแจงวางร่างนั้นลงบนเตียง และจากนั้นก็จุดไฟเผาทิ้งทั้งห้องเลยครับ ใช่แล้ว เผาจริงจัง เพื่อจัดฉากให้ทุกคนเข้าใจว่า แฟนสาวของเธอโชคร้ายเสียชีวิตในกองเพลิง ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวายที่ทุกคนกำลังตื่นตระหนกกับไฟไหม้ จูลีก็อาศัยจังหวะนั้น จูงมือของรักของเธอหลบหนีออกจากคอนแวนต์ไปได้อย่างปลอดภัย นี่มันพล็อตหนังชัดๆ เป็นปฏิบัติการแหกคุกที่บ้าบิ่นและสร้างสรรค์ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทางการต้องเข้ามาสืบสวน และไม่นานพวกเขาก็รู้ความจริง ศาลเลยตัดสินโทษประหารชีวิตจูลีสถานหนักครับ ข้อหาเพียบเลย ทั้งลักพาตัว วางเพลิง และลบหลู่ดูหมิ่นศพ แต่ที่มันตลกร้ายก็คือศาลตัดสินโทษในฐานะผู้ชายครับ เพราะคณะลูกขุนลงความเห็นว่า ไม่มีทางที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะวางแผนที่ซับซ้อนและโหดเหี้ยมแบบนี้ได้ด้วยตัวคนเดียว เป็นไงล่ะ ขนาดจะโดนประหารยังโดนสังคมกดทับทางเพศเลย แต่สุดท้ายเธอก็รอดมาได้ครับ ด้วยเส้นสายเก่าๆและชื่อเสียงของเธอทำให้เธอได้รับการอภัยโทษจากพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 และกลับมาใช้ชีวิตเป็นดาวเด่นบนเวทีโอเปร่าที่ปารีสอีกครั้งหนึ่ง ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างคุ้มค่า มีเรื่องราวอีกมากมาย ทั้งการดวลดาบ การแสดงอันน่าทึ่ง และความรักอีกหลายครั้ง จูลี ดาบินีเสียชีวิตในวัยเพียงแค่ 33 ปีเท่านั้น แต่เรื่องราวของเธอยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ เธอคือสัญลักษณ์ของการไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาและกฎเกณฑ์ของสังคม เธอเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า คนคนหนึ่งสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่อยากจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นนักดาบ นักร้อง คนรัก หรือแม้กระทั่งนักวางเพลิงจำเป็น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเธอครับ จูลี ดับปินี ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตเต็มที่ยิ่งกว่าตัวละครในนิยายเสียอีก